กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวอีสานเกมมิ่งทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตก ปลาหมอกันนะครับปลาหมอข้างทางนะก็จะเป็นปลาหมอคลองแถวบ้านผมนะตอนนี้ก็กลับมากรุงเทพแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาตกให้ดูกันเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคันชิงหลิวสอง สองจุด สองจุดเจ็ดนะครับผมเป็นคันยาวนะเอา ไปตกปลาหมอโดยเฉพาะนะครับผม ผมจะตกให้ท่านผู้ชมดูเลยนะ เหยื่อที่ใช้จะเป็นไส้เดือนนะครับผม นี่นะครับปลาหมอ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ได้ใหม่แต้มนะครับผม นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มนะท่านผู้ชม สามแต้มแล้วนะครับ